ก็ผมเมื่อวานนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะ ขอลดเสียงก่อน ก็เมื่อวานนี้นะครับ ได้ไปโลกสองแล้ว นะครับผมแต่น่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้อัดคลิปไปโลกสองให้เอาเป็นว่าไปหาเองดูใน YouTube ก็แล้วกันนะครับ แต่วันนี้ผมอยู่โลกสองแล้วนะครับนะ วันนี้ก็ เลเวล เจ็ดร้อยแปดนะครับนะ ผมเปลี่ยนผลใหม่ด้วยทุกคน เป็นไงโคตรเท่ผลบาเลีย มันโคตรดี เดี๋ยวผมบอก step อะไรนิดนึงนะ กับกับผล barrier เวลา energy ใกล้หมดคือเราสามารถสร้าง barrier อย่างเงี้ย ยืนบนอากาศได้ครับ แล้วก็ <laughs> ยืนอย่างเงี้ยบนอากาศครับ <laughs> ได้นะ บ๊ายบายนะครับ ไปหาดูใน YouTube เอาก็ได้มั้งนะครับ ไอไอนี่มันใช้ดาบใหญ่มันทำบั๊ก